สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าวปส.และภาคธุรกิจประกันภัยจัดโครงการประกันภัยรวมใจมอบวัคซีนต้านโควิดสู่ประชาชนให้กับคนพิการและกลุ่มเปราะบางที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีน สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.นะคะนำโดยนางสาวสุมารีรัตนเรืองประทีปผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายยุทธศาสตร์การส่งเสริมสายส่งเสริมและประกันภัยภูมิภาคผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.ภาค 7 นครปฐมและผู้อำนวยการสำนักงานคปภ.จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้บูรณาการร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัยสมาคมศิษย์เก่าสถาบันวิทยาการประกันภัยระดับสูงและหน่วยงานเครือข่ายในการจัดหาและกระจายวัคซีนให้กับประชาชนกลุ่มผู้พิการและผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 จำนวน 10,000 คนต่อ 20,000 โดสนะคะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนโดยรวมโดยได้แจ้งความประสงค์ขอรับการจัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และได้จัดสรรวัคซีนดังกล่าวเพื่อฉีดให้กับประชาชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยมีนางจรัญพัฒน์ประโมทกะค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานการรับมอบวัคซีนและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีที่จุดบริการฉีดวัคซีนโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับการสนับสนุนวัคซีนซิโนฟาร์มจากสปภ.จำนวน 847 รายภายใต้โครงการประกันภัยร่วมใจมอบวัคซีนต้านโควิดสู่ประชาชนโดยมอบสำหรับคนพิการ 497 คนและสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ไม่สามารถเข้าถึงวัคซีนจำนวน 350 รายโดยเริ่มฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 ค่ะ